มาดูโจทย์ข้อ 2 นะคะ ER Diagram เรื่องเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะคะ ก็เหมือนนะคะมหาลัยแห่งหนึ่งต้องการที่จะเก็บข้อมูลการลงทะเบียนนะคะ ตัวเองต้องมองภาพว่าตัวเองไปทำในระบบเสร็จแล้ว ตัวเองก็ไปจ่ายตังค์ใช่ไหม แต่ถ้าแบบเดิมน่ะก็คือเราทำในระบบเสร็จแล้วเราก็ไปจ่ายตังค์ที่สำนักทะเบียนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ลงเกี่ยวกับว่าวิชาอะไร หน่วยกิตเท่าไหร่นะคะ อาจารย์คนไหนสอนนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆที่เราจะต้องเก็บนะคะ ทีนี้ในนี้นะคะเขาบอกว่ามอแห่งหนึ่งนะมี 10 คณะเลย อย่างเช่น คณะวิทยาการจัดการก็มีหลายสาขาเห็นไหม พูดคร่าวๆคณะหนึ่งคณะมีได้หลายสาขาเห็นไหม มันก็เหมือนตามหลักของเราจริงๆอ่ะเขาก็กล่าวรายละเอียดเข้าไปนั่นแหละนะคะ ในการลงทะเบียนนักศึกษาลงทะเบียนได้หลายวิชาเห็นไหม ก็เป็นเรื่องข้อมูลทั่วไปที่เรารู้อยู่แล้วอะนักศึกษาลงได้หลายวิชา แต่ละวิชาก็มีนักเรียนเรียนได้หลายคน แล้วก็ต้องการเก็บผลการเรียนนักเรียนไว้ด้วย แต่ละเทอมด้วยนะคะ แล้วเขาต้องการนะให้สร้าง table ที่ประกอบไปด้วยข้อมูลดังนี้นะเขาต้องการเก็บข้อมูลคณะ เขาต้องการเก็บข้อมูลสาขาวิชา เขาต้องการเก็บข้อมูลวิชานะเก็บข้อมูลอาจารย์ เก็บนักเรียน แล้วก็เก็บในเรื่องของการลงทะเบียนด้วย ส่วนข้างในประกอบไปด้วย field ต่างๆ ดังนี้นะที่เขาต้องการเก็บนะให้ดูโจทย์ ตัวข้อมูลที่เขากำหนดเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยตารางนะคะก็คือเราจะไปวาดกล่องสี่เหลี่ยมใส่ให้มันเนาะมาทำคู่ที่ง่ายที่สุดก่อน พอเห็นโจทย์แบบเนี้ยเราจะทำคู่ที่ง่ายที่สุดก่อนขอโทษขอโทษ จะหาเครื่องมืออยู่ไหนโอเค อันที่ง่ายที่สุดก็เห็นเนี่ยคณะกับสาขาวิชา เอาตามหลักความจริงๆเราไล่มาเลยนะ อาจารย์วาดกล่องสี่เหลี่ยม คณะ คณะ คณะตัวเองจะโยงไปหาอะไร รองจากคณะในรูปเนี้ยมันมีอะไร จะไปวิชาเลยไหม ไปอาจารย์ไหม ไปนักเรียนไหม แต่เขาพูดก่อนหน้านี้คณะหนึ่งคณะมีได้หลายสาขาวิชาเห็นไหม เราก็เอาไปโยงหากันเลยนะคะ กล่องสี่เหลี่ยมก็คือ entity นะคะ สาขา ตรงกลางข้าวหลามตัด ใช้คำกริยาเข้าไป คณะหนึ่งคณะมีได้หลายสาขาคิดขาไป ถ้าขากลับสาขาหนึ่งสาขาก็อยู่ได้แค่คณะเดียวเห็นไหม เลข1นะนี่ เวลาคิดอะคิดทั้งข้างบนและข้างล่างหมายความว่าคิดความสัมพันธ์อะ ไปคณะหนึ่งคณะมีหลายสาขาวิชา1ต่อ n ใช่ไหมที่คิดขากับ สาขาหนึ่งสาขานั้นอยู่ได้คณะเดียวอย่างสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจก็อยู่คณะวิทยาการเห็นไหมก็จะเป็น1 1ทีนี้สรุปแล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะมันก็จะเป็น1ต่อ n แบบนี้นะเอาตามหลักความเป็นจริง ต่อมาสาขาควรโยงไปหาอะไร อย่างเราอาจารย์อยู่สาขาไหนนักเรียนอยู่สาขาดังนั้นมันก็ต้องโยงไปหาคนน่ะนะคะ ตามหลักจริงๆอ่ะ สาขา โยงไปหาอาจารย์ก่อนนะ เอ้าเขียนผิด ความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ สาขาหนึ่งสาขามีอาจารย์ได้กี่คนเยอะไหม ได้หลายคนอาจารย์แต่ละคนก็อยู่สาขาเดียวเห็นไหมถ้าเราทำเป็นแล้วเราก็ไม่ต้องคิดข้างล่างอีกนะคะ ต่อมามีอาจารย์เราก็ต้องมีนักศึกษาถูกไหม เป็นนักเรียนเนาะ จะขอเปลี่ยนเป็นคำว่านักศึกษาแล้วกัน สาขาหนึ่งสาขามีนักศึกษาได้หลายคนนักศึกษาแต่ละคนก็อยู่ได้สาขาเดียวถูกไหมคะ ต่อมามันเป็นเรื่องของการลงทะเบียนใช่ปะมันเป็นเรื่องของการลงทะเบียน ทีนี้เรา เป็นเรื่องของการลงทะเบียนแล้วก็เอาสมมติเอากล่องการลงทะเบียนมาไว้ก่อน เอากล่องการลงทะเบียนมาวางไว้ก่อน มองภาพนักศึกษาต้องลงทะเบียนถูกไหมนักศึกษาคนหนึ่ง ลงทะเบียน ได้หลายครั้งไหม เอาคู่นี้ก่อน นักศึกษาต้องทำการลงทะเบียน ก็จะโยงนักศึกษาขอโยงอย่างนี้ ก็จะทำการลงทะเบียนเรียน ตัวเองลงหลายครั้งเพราะตัวเองเรียน4ปีถูกไหม ครั้งนี้ตัวเองลงเทอมหน้าตัวเองก็ลงเห็นไหมคะนักศึกษา1คนนะคะลงทะเบียนเรียนได้หลายครั้ง นะคะ แต่ว่าบิลน่ะเขาเรียกว่าบิลใบเสร็จน่ะที่ตัวเองลงทะเบียนน่ะ บิลนั้นหนึ่งใบอ่ะการลงทะเบียนตัวเองต้องมองภาพเวลาเก็บฐานข้อมูลก็คือมันเหมือนออกบิลอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนออกใบเสร็จเหมือน report การลงทะเบียนอะนะคะอันนี้คิดขาไปนักศึกษาหนึ่งคนลงได้หลายครั้งที่บิลการลงทะเบียนแต่ละครั้งเป็นของนักศึกษากี่คนคะ บิลที่เป็นภาพแผ่นภาพคำว่าบิลก็คือเหมือน report ใบที่ตัวเองถืออะว่าตัวเองลงทะเบียนอะไรบ้างเช่นในกลงทะเบียนวิชา A B C เห็นไหม ในกลงทะเบียนวิชา A B C วันที่เท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่มองภาพเนี่ยการลงทะเบียนเขาจะเก็บข้อมูลเพื่อออก report แบบนี้ให้เรา นะอาจารย์บอกว่านักศึกษาคนหนึ่ง ลงทะเบียนเรียนได้หลายเทอมได้หลายครั้งคิดขากลับแล้วบิลเนี้ยบิลที่ตัวเองลงหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นของใครเป็นของหลายคนไหม ไม่นะก็เป็นของนายกแค่คนเดียว นะคะสรุปแล้วความสัมพันธ์คู่นี้เป็นอะไรคะ นะที่ทดออก ก็จะเป็น1ต่อ n นะคะ1ต่อ n ถูกไหม ทีนี้ เขาได้เก็บ ไม่ได้เก็บพนักงานโอเค ทีนี้การลงทะเบียนอะ บิลนี้ใช่ป่ะ ลงทะเบียนอะไร ลงทะเบียนเกี่ยวกับอะไร วาดไม่พอ นักศึกษาลงทะเบียนอะไรลงทะเบียนวิชา วาดไม่พออ่ะ ขอวาดอย่างนี้นะ entity เนี่ยวิชา นักศึกษาลงทะเบียนอะไรลงทะเบียนวิชาสิ อย่าเพิ่งเอานักศึกษาไปหาวิชาสิ่งที่ยืนยันว่าตัวเองอ่ะเรียนกับอาจารย์ได้สมบูรณ์จริงๆก็คือการลงทะเบียนถ้าตัวเองอ่ะไม่ได้ทำการลงทะเบียนไม่ได้เก็บ table นี้อยู่ๆตัวเอง ไปหาวิชาเลยอ่ะไม่ได้ นะคะ เวลาคิดนักศึกษาชอบคิดแบบ อยู่ๆก็โยงไปโดยไม่ดูว่าฐานข้อมูลมันเก็บอะไรนะคะ มองภาพวิชากับการลงทะเบียนบ้างนะคะวิชาหนึ่งวิชามีคนมาลงทะเบียนเยอะไหม อย่างวิชาฐานข้อมูลของอาจารย์อะ มีคนมาลงทะเบียนเยอะไหม เยอะนะก็จะเป็น ข้างบนอะ1ต่อ n เห็นไหมวิชาหนึ่งวิชามีคนมาลงหลายหลายครั้งนะคะ ที่มองภาพบิลการลงทะเบียนหนึ่งครั้งของตัวเอง มองภาพบิลการลงทะเบียนหนึ่งครั้งของตัวเอง บิลที่ตัวเองอะปริ้นจากระบบไปจ่ายตังค์อะ ใบเสร็จการลงทะเบียนอะ หรือว่าใบรายงานที่ว่าตัวเองลงอะไรบ้าง บิลการลงทะเบียนหนึ่งครั้งมีกี่วิชาคะ เทอมหนึ่งตัวเองลงเยอะไหม ก็เยอะอยู่แล้วนะคะ บิลหนึ่งบิลก็มีได้หลายวิชา ดังนั้นเห็นไหม ขาไปไหมมี1ต่อ n ขากลับ1ต่อ n แสดงว่าเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้นความสัมพันธ์คู่นี้เป็นแบบไหนคะ วาดใหม่ ก็จะเป็นแบบกลุ่มต่อกลุ่มถูกไหม many to many นะคะ many to many หมายความว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนไปทำ lab ตัวเนี้ย จะเป็นเขาเรียกว่าจะเกิด new table เกิดตารางใหม่นะคะ ตารางใหม่นี้นะคะ เวลาเขาตั้งชื่อก็ตั้งชื่อเกี่ยวกับรายละเอียดจุดๆๆนะคะ ซึ่งเห็นไหม เขาก็มีตาราง table ให้เรารายละเอียดการลงทะเบียนนะคะ table เนี่ยเขาก็จะตั้งชื่อว่ารายละเอียดการลงทะเบียนนะคะ ต่อมาอาจารย์เนี่ยวิชาเนี่ยมันต้องบอกว่าวิชาเนี่ยใครเป็นคนสอน ดังนั้น ควรเอาอาจารย์โยงมาหาวิชาถูกไหมเนี่ยอาจารย์มาหาวิชา แบบนี้ก็ได้ อาจารย์หนึ่งคนสอนได้หลายวิชา วิชาหนึ่งวิชา มีอาจารย์สอนหลายคนไหม อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับระบบจริงๆนะ แบบว่าแล้วแต่ที่อ่ะ แต่ของมอเราอ่ะ วิชาหนึ่งวิชามีคนสอนได้หลายคนไง อย่างวิชาโครงงานอย่างเงี้ย ก็จะมีอาจารย์เข้าร่วมได้หลายคนนะคะ หรือบางวิชาจับคู่อาจารย์มาสอนด้วยกันนะคะ เอายกตัวอย่างตามความเป็นจริงนะ อาจารย์หนึ่งคนสอนได้หลายวิชา วิชาหนึ่งวิชามีคนมาสอนได้หลายคน ถ้าคิดแบบนี้เกิดอะไรขึ้น เกิด new table นะคะ แสดงว่าเกิดความสัมพันธ์แบบอะไร many to many ถูกไหม M ต่อ N นะคะ ใส่สี่เหลี่ยมครอบเพื่อให้รู้ว่าเกิด table ใหม่นะคะ ก็จะเป็น table การสอนนะคะ รายละเอียดการสอน อันนี้อาจจะเป็น table รายละเอียดการลงทะเบียน เห็นไหมเนี่ยรายละเอียดการลงทะเบียน หมดหรือยัง แบบนี้ก็ได้ หรืออีกอันนึง อาจารย์เนาะ ขอเป็นสีแดง อาจารย์แต่ละเทอมน่ะ เขาก็อยากรู้ว่า เฮ้ย ใครมาลงทะเบียนเขาบ้างนะคะ โยงอันนี้มาหานี้ก็ได้ การลงทะเบียนเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ ใครมาลงทะเบียนเราบ้างนะคะ อาจารย์หนึ่งคน มีคนมาลงทะเบียนกับอาจารย์เยอะไหม เยอะนะคะ แล้วบิลการลงทะเบียนนั้นน่ะ แสดงให้เห็นอาจารย์หลายคนไหม แสดงให้เห็นว่าวิชานี้เป็นของอาจารย์หลายคนไหมอย่างเงี้ย เพราะมองภาพบิลการลงทะเบียนนั้นน่ะ บิลหนึ่งบิลมันลงได้หลายวิชา นี่เมื่อมันลงได้หลายวิชา แต่ละวิชาก็คนสอนไม่ซ้ำหน้ากันเลย มันก็เป็นอย่างนี้ได้อีกนะคะ แสดงว่าทั้งขาไปและขากลับนะคะ เป็นแบบ many to many แน่นอน แบบนี้ก็ได้ แต่จะไม่ใส่มันเยอะ มันจะเป็นแบบเนี้ย อาจารย์ก็รู้ว่าใครมาลงทะเบียน ลงทะเบียนเนี่ยก็รู้ว่าเป็นของใครมาสอนเห็นไหม แบบนี้ก็ได้นะนะคะ แต่มันเยอะไปไง เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะในเมื่อนะคะ วิชาเนี้ยมันโยงมาหาอาจารย์แล้ว วิชาเนี้ยมันโยงมาหาอาจารย์แล้วว่าอาจารย์คนไหนสอน แล้วมันโยงมาหาการลงทะเบียนอีกเห็นไหม แต่ว่าฐานข้อมูลมันเชื่อมกัน มันสามารถดึงข้อมูลมาได้อยู่แล้วอะนะคะ เพราะมันเชื่อมต่อกันผ่านคีย์ทั้งนั้น อาจารย์ก็ทำแค่นี้ ไม่ทำเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆก็เสร็จแล้ว ที่เหลือก็จะเติมนะคะ อะไรอะ ก็จะเติม attribute รอบนะคะ อันนี้เรียกว่าวงรี attribute คณะประกอบไปด้วยอะไร ID คณะ ชื่อคณะ อย่าลืม ID ขีดเส้นใต้ หมายความว่าอะไร คีย์หลักนะคะ เป็น PK นะคะ สาขาประกอบไปด้วย attribute อะไรบ้าง เต็งก็วาดวงรีเข้าไปให้ครบ มี ID อะไร ขีดเส้นใต้ อาจารย์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เต็งก็วาดวงรีเข้าไป มีคีย์หลักเป็นอะไร ID ของอะไร นักศึกษามีอะไรบ้าง วาดวงรีเข้าไปนะคะการลงทะเบียนควรจะเก็บอะไรบ้าง วิชาเก็บอะไรบ้าง ก็วาดให้ครบนะคะ วาดให้ครบ ตามที่เขากำหนดนะ อันนี้คือข้อ 2 นะคะ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปอีกที